สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าใส่เบ็ดใส่แง่แบบอีสานครับมื้อนี้พบกับนั่นน้องให้ครับ สิพาพี่พาน้องมา หาอยู่หากินคือเก่าครับ ตามวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับเนาะ อ่าสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับ มา ลองหมายเก่าแน่หมายใหม่แน่ครับเนี่ย อ่าเป็นหมายทุ่งนาคือเก่านั่นครับ อ่าสิถือหมายเก่าอยู่น้อยนึงเราก็สิไป ทางหมายใหม่น้ำนะครับ น้ำกำลัง มีแต่ว่าหันบ่ทันหลายครับ ปูปลากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ที่เที่ยวนั้นก็ได้แน่อยู่ อ่าเก้าตัวสิบตัวเนาะครับ อ่าเบ็ดที่เอามามื้อนี้ก็ เนี่ย เบ็ดชุดเก่าแล้วครับ อ่าเอามา หกสิบเอ็ดหลังนี่หกสิบเอ็ดหลังจักสิใส่เหมือดบ่เหมือดครับ อ่าเงียกับเงียหัวคือเก่าครับ จังมาติดตามกันไปเนาะครับเนาะ ครับก่อนสิ ไปรับชมก็อย่าลืมเลยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด สั่นกระดิ่งไว้เพื่อ เป็นกำลังใจกับ นั่นหนองให้ผู้จัดทำช่องใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานนะครับเด้อขอบคุณทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณ ที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณครับ ครับกะลีเริ่มใส่ หลังแรกแล้วนะครับเนี่ย โอ้ย โอ้ยตกน้ำโอ้ยตายตายตาย
ได้ว่าอาจารย์วันนั้น
ได้หาหกตัว
ครับผม
เออ มีลูกน้องมาถามข่าว ได้บ่มื้อนั้น อายุหาหกโตสนองเอา นะครับ อ่าหลังแรกแหกมัน อุ้ย เตรียมบ่ได้จักอย่าง อ่าเอามัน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  หลังแรกแหกมันเอา อ่าเราก็สิใส่ต่อไปนี่แหละครับเนี่ย เป็นหลังที่สองที่สามไป เหยื่อฮวก เสียบคือเก่าเหรอครับ เสียบกกหางมันนี่แหละครับ <laughs> คือเก่า เอ้า ใส่ ข้างหลังกันแถวนี้ หลังที่สามครับ หลังที่สามก็สิใส่นี้ละ เอามันหมานเด้อ ใส่ไปนำคันแท้กันนี่แหละครับเนี่ย ใส่ไปพูนจนสุดคันแท้หมดแล้วครับเนี่ย ต่อไปก็สิขอ ใส่เบ็ดไปเรื่อยๆให้มันแล้วก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวใส่แล้วๆก็สิ นั่งพักจักคราวแล้วก็สิไล่ขึ้น จังมาลุ้นนำกันครับว่าสิมีแต้มมีโตบ่ อ่าถ้ามีแต้มมีโตมี ถืกปลาถืกหยังก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ อ่ามาติดตามรับชมกันต่อไปครับ มาลุ้นนำกันจักหน่อยครับ ขณะนี้ก็ เวลาก็ประมาณ สี่โมงกว่าสิห้าโมงแลงแล้วครับ อ่าเดี๋ยวสิฟ้าวใส่ให้มันแล้วก่อนครับ อ่าขออนุญาตใส่เบ็ดให้แล้วก่อนเด้อครับเด้อ จังมาติดตามกันครับ อ่าก็หวังว่าสิใส่ต่อไปนี่แหละครับ แต่ว่าเมืองฟ้านะครับเมือง ฟ้ามืดมาและฝนก็ยังสิตกนี่แหละครับ เอา ก็สิใส่ไปต่อไปแต่ว่า อ่าสิปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อครับเด้อ สิปิดเครื่องไว้ซะก่อน อ่าบัดยามยามจังสิเปิดอีกเทื่อนึงครับถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนบ่ตกก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องในเมืองครับ เอาปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับเด้อ อ่าขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับหกโมงแลงแล้ว อ่าสิได้ ยามเบ็ดรอบแรกครับ อ่า ยามไปเรื่อยๆว่ามันสิ มีแต้มมีโตบ่ได้ครับเด้อ เดี๋ยวจะมาติดตามมาลุ้นนำกันครับ คิดว่าสิได้อยู่ดอกรอบนี้เพราะว่าวังหันฝนฝนตกลงมาแห้งครับ ฝนตกลงมาแล้วก็ เดี๋ยวนี้หยุดตกแล้วครับ เดี๋ยวสิไปทายเงีย อ่าทายเงียต่างยามไปน้ำครับ เอามาติดตามกันนะครับเด้อ ถ้าหม่องใดมีแต้มมีโตก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ทั้งหลายได้เบิ่งครับ เอา มาลุ้นไปนำกันครับ แต้มแรกครับแต้มแรก เป็นดึงยุ่งยินครับ โอ้ ปลาเข็งครับปลาเข็งแต้มแรกเป็นปลาเข็งเอา เอา แต้มแรกเป็นปลาคุณหมอคุณหมอตัวนี้เอา <laughs> ปลดครับปลดเอา ใส่เงี้ยไว้กันมาเนี่ย โอ้ มาถือกันได้กับคุณหมอตัวเนาะวันนี้เนาะ ฮะ ใส่เงี้ยไว้ต่อไปเป็นปลาคอใหญ่เด้อ อ่าคุณหมอเอ้ย เอา เอาเต็มแรกแหกมันครับ หลังนี้ถือแล้วครับเนี่ย หลังนี้ถือแล้ว เอา นี่ครับ อุ้ย เอา เป็นปลาคอครับปลาคอเนี่ย อุ้ย ปลาคอเอา แต้มที่สองของมือนี้ครับ แต้มที่สองครับ เก็บ อ้าวขณะนี้ ยามแล้วแล้วครับ เบ็ดเอามา หกสิบเอ็ดหลัง ได้ใส่แค่ห้าสิบสามครับ เพราะน้ำมันบ่มี <laughs> น้ำมันยังหน่อยอยู่ เอาใส่เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละครับ อ่าปรากฏว่ายามมาได้แล้ว สองโตครับ ปลาเข็ง หรือปลาหมอปลาคุณหมอนี่ตัวหนึ่ง ปลาคอตัวหนึ่งนะครับ ก็สิพ่อได้ป่นแรงนี่แหละครับ เอา ที่กลับเข้าบ้านซะกันครับบัดนี้ กลับเข้าบ้านซะกัน ถ้า ฝนบ่ตกก็สิออกมายามอีกทีหนึ่งครับ อ่า จังมาลุ้นกันไหมครับ ตอนกลางคืน อ่า กินข้าวแลงแล้วประมาณสองทุ่มกว่าพุ่นละครับจังสิออกมา มายามอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ยามมื้อเช้าประมาณตีสามตีสี่เอ้ยตีห้าครับ ตีห้ากว่าๆสิออกมากู้ครับ ก็เป็นอันว่าเหลืออีกสองรอบนะครับที่เฮาที่ได้ชมผลงานกัน เอา จังมาติดตามจังมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ โอ้ ใกล้สิมืดแล้ว ปูน รถจอดอยู่ห่มไม้พุ่นครับไกลๆพุ่น อ่า นี่ก็เป็นหน้าของของเพื่อนนะครับนี่ หน้าของเพื่อนผมเองนะครับหน้าผู้อื่นบ่ทันกล้าไปใส่ครับ เพราะว่า น้ำมันหัวแต่น้ำไม่ ปลาก็คือปลาที่ออกจากสางจากหยังเขามาเนี่ยแหละครับออกจากสาออกจากสางมา บ่ทันมีปลา มาจากทางอื่นนะครับ ก็ มาหากินขออนุญาตเพื่อนแล้วขออนุญาตเขาแล้วนะครับ อ่าหน้าทงทั้งพีก็เป็นหน้า อ่าพี่น้องคือกันครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเพื่อนคือกันครับ ขออนุญาตเพื่อนมาใส่ เอา มื้อแลงจังมาติดตามชมกันกันเนาะครับเนาะมาลุ้นนำกัน อ่า อ่าขณะนี้เวลา ตีห้า สี่สิบนาทีเนาะครับเนาะใกล้สิหกโมงแล้วล่ะครับ อ่ามากู้เบ็ด อ่ารอบสุดท้าย <laughs> สิกู้เบ็ดมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องก็เลยบ่ได้ออกมายามเบ็ดครับรอบที่สองบ่ได้มายามเลย แต่ยามรอบแรกแต่แต่กลางเว้นพุ่นครับ เอา มาลุ้นมาเบิ่งกันครับว่ามันสิมีโตมีแต้มบ่ อ่ามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ เอา อ่าสิเริ่มกู้แต่หลังนี้ไปแล้วครับ ครับครับผม <laughs> กู้เบ็ดมาได้ประมาณจักยี่สิบกว่าหลังแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันมีผลงานจักโตอยู่ครับ <laughs> โอ้มื้อนี้สิไหวบ่น้อคือบ่น้อ อ่า สิแห้วซะบ่รอบนี้ อ่า รอบยามแต่กลางเว้นก็ได้แค่สองโตนึง รอบนี้ก็สิมาแห้วอีกซะบ่หลังนี้ก็บ่ถือครับ อ่า ถ้าบ่ได้บ่หยังก็ถือว่ามา ชมวิว ทุ่งนานำกันเด้อครับเด้อ มาเมืองเขาเขาเขียว อ่า โอ้ เขากำลังสีงามครับ อ่าเจ้าของนาเพิ่นก็กำลังเอาปุ๋ยมาหว่าน เอา อู้น ฝนก็คือยังมืดๆฟ้ามืดๆคือยังสิตกอีกอยู่มื้อนี้ เอา อ่าถ้าบ่มีแต้มมีตัวหยังก็ถือว่า มาเมืองวิว อ่า ท้องทุ่งทุ่งนานำกันเนาะครับเนาะเอา มาติดตามกันไปครับมาลุ้นอีกเบิ่งอยู่ อ่าหรืออีกประมาณจักยี่สิบกว่าหลังอาจสิมีแต้มมีตัวอยู่หรอกครับเดี๋ยวยังเมืองกันครับ เอามาลุ้นนำกันครับ โอ้ มีผลงานแล้วครับมื้อนี้ เอาเอา โอ้เป็นปลาคอครับปลาคอ เอา เอาเนี่ยปลาคอครับ บ่แห้วแล้วมื้อนี้บ่แห้วแล้วมีผลงานแล้ว ปลาคอตัวพ่อได้ปนอยู่ครับนี่ ฮะ เอาเดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้โหเอา <laughs> เอานี่นะครับ เป็นปลาช่อนครับปลาช่อนนะ เอา เป็นปลาช่อนพอพ้นอยู่ครับ เอาปลดเลยเด้อครับเด้อ โอ้ถือแล้วได้แล้วได้แล้วได้บ่เหี่ยวแล้วมื้อนี้ อ่ากู้เบ็ดมาแล้วแล้วครับ ปรากฏว่ามีผลงานแต้มหนึ่งครับเป็นปลาคอ อ่าตัวพ่อปนนี่แหละครับ ได้แต้มหนึ่ง อ่าเบ็ดห้าสิบสามหลัง เมื่อคืนได้สองตัวเมื่อเช้าได้ ตัวหนึ่งเป็นได้สามตัว เอา อ่าก็สู้ต่อไปครับ มือหมานมือว่าหมาน อ่าตามธรรมดาหลักของการหาอยู่หากินเนาะครับ บางมือก็ได้หลายบางมือก็ได้น้อยบางมือก็บ่ได้ ก็เป็นธรรมดา แต่ว่าก็มักอยู่คือเก่า ก็สิไปใส่เบ็ดหาอยู่หากินอยู่คือเก่าล่ะครับ ได้บ่ได้เป็นอีกเรื่องนึง <laughs> แนวคนมันมักเนาะ แนวคนมันมักใส่เบ็ดเอา กับ ฝาก เอฟ ซี นะครับติดตาม คลิปต่อไปคลิปนี้อาจสิบ่หมานก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ก็ ก็สิสู้ต่อไปหาต่อไปหาหม่องใหม่หม่องนี้บ่หมานก็สิไปหาหมายใหม่ไปจังซั่นล่ะครับ อ่ามาเมือง อ่า วิวนำกันครับวิวทองทองไฮ่ทองหน้าทงไฮ่ทงหน้านะครับ อ่านี่ตะเวนก็กำลังสิขึ้นนะครับ อ่า นี่คือหม่องที่ใส่มาครับ อ่า ทงไฮ่ทงหน้าของพี่ของน้องครับ อ่า เขากำลังเขียวงามครับจักน้อยนี่บ่อึดดอกครับปลา อ่า บ่อึดปลาแล้วก็บ่อึดหม่องใส่ครับเดี๋ยวนี้น้ำ น้ำบ่ทันได้ล้นทงล้นทาครับน้ำหัวแต่มาใหม่ ก็มีน้ำบ่ทันหลายปลาก็บ่ทันได้แตกออกมาจาก อ่าสาจากหยังหลายเนาะครับเนาะ เอาจังมาติดตามกันต่อไปครับ อ่ามื้อนี้บ่หมานมื้อหน้าต้องหมานครับ อ่า ก็จังมา รับชมติดตามนำกันครับ อ้าว มื้อนี้พามาชมทุ่งเนาะครับ เฮเฮเฮฮ่าฮ่าฮ่าไปนำกันครับ <laughs> ใส่เบ็ดบ่ กับบ่หมานมื้อนี้ <laughs> อ่า ยามมื้อเช้าได้ แต้มหนึ่งครับ บ่หมาน ก็ถือว่ามาชมวิวทิวทัศน์ ท้องไร่ท้องนานำกันครับเออ ตะเวนกำลังสิขึ้นครับ อ่าบ่แม่นกำลังสิขึ้นขึ้นแล้วครับตะเวนขึ้นแล้วเออเอา ทางนี้ก็เป็นธงไร่ทุ่งนาเขียวขจีเลยครับ ถือว่าพาพี่พาน้องมาชมทุ่งเนาะครับ มาเมือง อ่า ข้าวในนากำลังเขียวกำลังงาม น้ำก็กำลังมา อ่าถ้าน้ำมาหลายกว่านี้ก็สิพามาใหม่ครับ เดี๋ยวสิ อ่าบ่ทันจื่อหรอก เพราะว่าหม่องนี้เป็นหม่องที่ทุกปีสิปลาหลายที่สุดก็แถวๆนี้แหละครับ อ่าปีนี้น้ำบ่ทันมาครับน้ำบ่ทันหลายนี่เมืองรอนี่ก็บ่ทันมีน้ำอยู่ครับเนี่ย อ่าเอาผลทางพุ่นคือกันทางใส่ไปทางพุ่น เอาจังมาติดตามกันในคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้มากับซาเล้งคู่ใจครับเนี่ย อ่าซาเล้งคู่ใจมา เบ็ดห้าสิบสามหลังเอา อ่า มื้อนี้บ่หมาน มื้อหลังก็ต้องหมานมื้อหน้าก็ต้องหมานครับ อ่าต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งต้องได้ <laughs> นักสู้เนาะ อ่า พวกหาอยู่หากินก็เป็นจังซี่ล่ะครับ ได้มื้อได้มื้อบ่ได้มื้อหมานมื้อบ่หมานเออ อ่าลางมื้อก็หมานคักหมานแน่ อ่าได้เทื่อละสิบกว่าโลก็มี อ่าบางมื้อที่บ่หมานก็จังซี่ล่ะครับ ได้เทื่อละ สองสาม โตสี่โต ก็มาใส่อีกคือเก่า <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ใจมันมักเนาะครับเนาะ เอ้า มันจะได้ก็สร้างก็สิใส่ไปคือเก่าล่ะครับใส่ไปจังมาติดตามผลงานกันไปเรื่อยครับ ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานครับโดยนั่นน้องให้ครับ อ่าพบกันที่ช่อง YouTube เด้อครับเด้อ ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเนาะครับ